สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะขั้นพื้นฐานโดยการวิ่ง การวิ่งคือการเคลื่อนที่โดยการถ่ายน้ำหนักตัวจากเท้าหนึ่งไปยังอีกเท้าหนึ่ง ขณะที่ถ่ายน้ำหนักตัวนั้นเท้าทั้งสองจะลอยอยู่เหนือพื้น วิธีการวิ่งแบ่งเป็น 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 วิ่งไปให้ทั่วบริเวณโดยไม่ให้ถูกต้องตัวคนอื่น ขั้นที่ 2 ทำตัวให้ต่ำแล้ววิ่งไปยังจุดที่กำหนด ขั้นที่ 3 วิ่งคล้ายวิ่งหนีเสือ วิ่งหนีฝน วิ่งเล่นว่าว ขั้นที่ 4 วิ่งเหยาะๆในลักษณะการวิ่งออกกำลังกาย ขั้นที่ 5 วิ่งไปข้างหน้าสลับกับวิ่งถอยหลังตามสัญญาณที่กำหนด ขั้นที่ 6 วิ่งไปทิศใดทิศหนึ่งตามใจชอบโดยไม่ชนกัน แล้วหยุดเมื่อได้คำสั่งให้หยุดโดยทันที พร้อมกับทำท่าทางตามคำสั่งต่างๆ เช่น นั่งยองๆ นั่งคุกเข่า ก้มตัวให้มือจรดพื้น หยุดค่ะ นั่งยองๆ ลุกขึ้นค่ะ อันเดียวที่การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะขั้นพื้นฐาน โดยการก้าวลากชิดหรือก้าวไถลสไลด์ ก้าวลากชิดหรือก้าวไถลสไลด์นั้น คือการก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างซ้ายหนึ่งก้าวและลากเท้าขวามาชิด หรือถ้าเท้าขวาไปทางขวาหนึ่งก้าวก็ให้ลากเท้าซ้ายมาชิด นับเป็นจังหวะได้ก้าวชิดก้าวหรือก้าวลากชิด วิธีการก้าวลากชิดหรือก้าวไถลสไลด์แบ่งเป็น 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ทำก้าวลากชิดไปในทิศทางต่างๆ โดยไม่ให้ชนกับคนอื่น
9
ขั้นที่ 2 ทำก้าวลากชิด สั้นบ้างยาวบ้างสลับกัน
9 9
ขั้นที่ 3 ย่อเข่าแล้วทำก้าวลากชิดไปให้ทั่วบริเวณที่มีอยู่
9 9
ขั้นที่ 4 หาคู่จับมือทั้งสองกับคู่แล้วทำก้าวลากชิดไปกับคู่
9
ขั้นที่ 5 จับกันเป็นกลุ่มทำวงกลมแล้วทำก้าวลากชิดไปทางซ้ายและทางขวา
9
ขั้นที่ 6 ทำก้าวลากชิดไปทางซ้ายสองครั้ง ทางขวาสองครั้ง พร้อมจังหวะ
ก้าวลาก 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 ก้าวลาก
วิธีการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะขั้นพื้นฐานโดยการกระทืบเท้า การกระทืบเท้า คือการใช้เท้ากระทืบพื้นหรือจะกระทืบเท้าเดียวติดต่อกันไป หรือกระทืบเท้าสลับกันก็ได้ โดยลงพื้นให้เต็มฝ่าเท้า วิธีการกระทืบเท้าแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ฝึกใช้เท้ากระทืบพื้นเท้าซ้ายติดต่อกันไปตามจังหวะที่ได้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ขั้นที่ 2 ฝึกใช้เท้ากระทืบพื้นด้วยเท้าขวาติดต่อกันไปตามจังหวะที่ได้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ขั้นที่ 3 ฝึกใช้เท้ากระทืบพื้น สลับเท้าซ้ายขวาติดต่อกันไปตามจังหวะที่ให้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ขั้นที่ 4